คล็อปป์บ่นอุบเราขาดความมั่นใจ ลิเวอร์พูลเดลี่จับข่าวร้อนประเด็นดังของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาให้ชมกันแบบทันเหตุการณ์ เล่าให้ฟังกันแบบวันต่อวัน จบไปแล้วนะครับกับเกมที่ เจ็ด ของฤดูกาลลิเวอร์พูลทำได้เพียงแค่เสมอกับไบรตัน สาม ประตูต่อ สาม เจอร์เก้นคล็อปป์ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า วันนี้มันมีเหตุการณ์หลายอย่างมาก เราเสียประตูเร็วช่วงต้นเกม และเราก็สามารถกลับมาสู่เกม แต่แล้วเราก็ทิ้งโอกาสนั้นไป เราต้องยอมรับว่าไบรตันทำได้ดีมาก ในวันที่คุณเริ่มเกมได้ไม่ดีแบบนี้คุณต้องยอมรับมัน อย่างที่คุณเห็นเกมรับเราควรจะทำได้ดีกว่านี้ และจังหวะจ่ายบอลหลายครั้ง มันทำให้เห็นว่าเราไม่มีความมั่นใจ เราต้องรวมพลังเพื่อสร้างทีมและกำลังใจกลับขึ้นมาใหม่ เพื่อนๆคิดยังไงแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่ในฐานะแฟนบอลเราก็ต้องให้กำลังใจทีมกันต่อไป You will never walk alone ครับ ถ้าใครชอบคลิปข่าวแนวนี้ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย LittleAnfield เติมเต็มความฝันกับเสื้อนักเตะที่ชอบพร้อมลายเซ็นที่มากับใบรับรอง ซี โอ เอ ส่งตรงจากอังกฤษมีให้เลือกสะสมทุกความทรงจำในราคาที่จับต้องได้ และของที่ระลึกมากมายจากช็อปที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเดลี่ทุกเรื่องในแอนฟิลด์มีให้ตามทุกวัน